พี่แอน
เงียบ
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย ฉันน่ะแก่แล้วนะทำไมต้องทำรุนแรงแบบนี้ด้วย
ทำไม อยากนั่งมากเหรอลุงถ้าอยากนั่งอ่ะก็มานั่งที่ตักฉันสิ มา
ตายคนอะไรน่าเกลียดที่สุด
ดูมันถกกระโปรงดิ หน้าไม่อาย
แต่งตัวก็ดีหน้าตาก็ดีไม่น่าทำตัวแบบนี้เลยอะ
อยากจะนั่งก็ขอกันดีๆก็ได้ ไม่เห็นต้องกระชากกันเลย
พ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยไงเนี่ย
ผู้หญิงชั้นต่ำไม่มีการศึกษา
พวกแกไม่เห็นหรือไง แกไม่รู้เหรอว่าไอ้ลุงนี่มันทำอะไร มันไม่ได้น่าสงสารอย่างที่พวกแกเห็นหรอกเพราะว่ามัน
พี่แอน พอได้แล้วฉันอายคน
โอ๊ยจะอายทำไม คนที่ต้องอายอ่ะคือไอ้ลุงนี่ต่างหาก
พอเถอะพี่คนมองใหญ่แล้ว
ฉันจะลงแล้ว ฉันไม่อยากยุ่งกับคนใจร้ายรังแกคนแก
รีบๆลงไปเลยไอ้แก่ ระวังเหอะจะไม่ตายดี
โพสเลยดีกว่า
นี่ ถ้าเกิดว่าพลอยชี้ไม่ห้ามพี่ไว้นะพี่เนี่ยนะจะลงไปตบมันแล้วเนี่ย
พอได้แล้วพี่แอน ฉันขอร้องล่ะ ฉันไหว้ล่ะหยุดเถอะ
ทำตัวเป็นคนดีไปได้ ที่นี่แหละพลอยชิ
โห น่าทำงานจังเลยพี่แอน
ฉันพาน้องสาวมาสมัครงานอะ
เออพี่แอน
มีอะไรเอาใบสมัครมาสิ เดี๋ยวพลอยชี้เนี่ยเขียนใบสมัครนี้เสร็จแล้วอ่ะก็เอาให้พี่คนนี้นะเดี๋ยวพี่คนนี้เขาจะพาไปทำแบบทดสอบ
พี่แอนพี่แอนพี่เห็นคลิปนี้ยังอะ
พี่แอน
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ยทำไมต้องทำรุนแรงแบบนี้ด้วย
อยากนั่งมากเหรอลุงถ้าอยากนั่งอ่ะ ก็มันนั่งตักฉันสิ มา
พี่แอนรังแกคนแก่เหรอพี่
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย
นั่งสิหนู
ขอบคุณค่ะ
แล้วตอนเนี้ยโซเชียลด่าพี่เพียบเลย หาว่าพี่รังแกคนแก่บ้าง คนแก่เป็นเหยื่อบ้าง บางคนก็บอกว่าหน้าตาก็ดี ทำไมใจร้ายจัง
แล้วเธอก็เชื่อเขา
เท่าที่หนูรู้จักพี่เนี่ย พี่ก็ไม่ได้เป็นคนนิสัยแบบนั้นนะคะ แต่ แต่ในคลิปอะพี่เหมือนรังแกคนแก่จริงๆนะคะ แล้วคลิปก็ไม่ได้ตัดต่อด้วย แบบนี้มันเลยทำให้หนูอดคิดไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย แล้วผู้จัดการรู้หรือยัง
จะเหลือเหรอพี่ แล้วท่าทางโกรธมากด้วย พี่เตรียมคำพูดไว้แก้ตัวกับผู้จัดการดีๆก็แล้วกัน
คุณลุง
อะไรอะไรอย่าเข้ามานะ
พวกเราไม่ทำร้ายคุณลุงหรอกค่ะ
พวกเรามาให้กำลังใจคุณลุงนะคะ
พวกเราเห็นคลิปหมดแล้วค่ะ พวกเราเห็นใจคุณลุงนะคะ
นี่ครับลุงผลไม้ พวกเราเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ
ขอบใจขอบใจมากนะทุกคน
เรามาเซลฟี่กันเถอะค่ะลุง สองนิ้วค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ
เชิญ
ผู้จัดการต้องการพบฉันเหรอคะ
เออสิมานี่เลย นี่เธอเห็นคลิปนี้หรือยังเนี่ย
เห็นแล้วค่ะ
เธอทำแบบนี้ทำไมอะแอนเธอรู้ไหมว่ามันจะเสียชื่อมาถึงบริษัทแล้วด้วยอะ
ก็ไอ้แก่ลามกนั่นน่ะมันเอามือมาลูบขาน้องสาวฉันก่อนนะคะ
แต่ในคลิปมันเห็นว่าเธอรังแกคนแก่แถมยังทำท่าน่าเกลียดด้วยอะ
มันเป็นเรื่องจริงนะคะผู้จัดการผู้จัดการต้องเชื่อฉันนะคะ
เรื่องจริงเป็นยังไงอะฉันไม่รู้หรอกนะ แต่ตอนเนี้ยไม่ใช่แค่เธอหรอกที่เสียหายอะ บริษัทก็จะพลอยเสียชื่อไปด้วย
แต่พวกเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าฉันทำงานที่นี่
ไม่รู้ได้ยังไงแฟ้มบริษัทหลาขนาดนั้น
ตายแล้ว แล้วฉันจะโดนไล่ออกไหมคะผู้จัดการ
ยังหรอก ต่อไปเนี้ยเธอทำตัวดีๆก็แล้วกัน อย่าก่อเรื่องอีก ไม่งั้นแล้วก็โดนไล่ออกแน่ เข้าใจไหม
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ไป ออกไปได้ละ วันๆหาแต่เรื่อง
ทำไมทุกคนเชื่อคลิปอะ ทำไมทุกคนไม่เชื่อเราอะ
พี่แอน ไม่ได้แล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง สวัสดีค่ะ นี่เป็นวิดีโอไลฟ์สด ฉันเป็นผู้หญิงที่อยู่ในคลิป คลิปที่มีผู้หญิงคนหนึ่งทำร้ายคนแก่ แต่เรื่องทั้งหมดไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่จริงแล้ว ฉันถูกตาลุงคนนั้นลวนลามค่ะ
พี่แอนพี่แอนดูนี่สิ
ลุงคนนั้นเอามือมาลูบที่ขาของฉัน ตอนนั้นฉันกลัวมาก ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง จนผู้หญิงคนที่ทุกคนว่าร้ายกาจออกมาปกป้องฉัน ผู้หญิงคนนั้นก็คือพี่สาวของฉันเองค่ะ
น้องสาวของพี่ยังอยู่ในบริษัทนะ หนูบอกให้เขารอทำแบบทดสอบ แต่อยู่ๆเขาก็หายไป น่าจะหายไปไลฟ์สดนี่แหละ พี่รีบไปหาน้องสาวพี่เถอะ เร็วเข้า
ที่พี่สาวของฉันทำแบบนั้นก็เพื่อปกป้องฉัน แต่กลับโดนแอบถ่ายคลิปประจานลงโซเชียล จนทำให้พี่สาวของฉันโดนคนรังเกียจ และอาจโดนไล่ออกจากงาน ขอความเป็นธรรมให้พี่สาวฉันด้วยนะคะ
พลอยชิ
พี่แอน ต่อไปนี้พลอยชีจะไม่ทำให้พี่แอนเดือดร้อนอีกแล้ว พลอยชีจะเข้มแข็งให้ได้เหมือนพี่แอนนะคะ พี่แอน ต่อไปนี้พลอยชีจะไม่ทำให้พี่แอนเดือดร้อนอีกแล้ว พลอยชีจะเข้มแข็งให้ได้เหมือนพี่แอนนะคะ
ผู้จัดการ
ผมขอโทษนะที่ผมไม่เชื่อคุณอะ ผมเห็นไลฟ์สดที่น้องสาวของคุณพูดหมดแล้ว ส่วนเธอเธอกล้าหาญมากนะ ที่ออกมาปกป้องพี่สาวตัวเองอะ
ใช่คนในคลิปไหมเธอ
ใช่ มันนั่นแหละ
ทำอะไรอ่ะ
อะไรกันหนู ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยโอ้ยพอแล้วพอพอ เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอเฮ้ยอย่านะอย่า
ไอ้แก่ลามกไอ้เท่ากันหากลับเราจะจับขาผู้หญิงไปตายซะไป
เฮ้ย เฮ้ย พอพอเถอะครับผมขอ ผมขอ เออ พอแล้ว
พิซซ่ามาส่งครับสามร้อยบาท เฮ้ย เออคุณครับ คุณทำอะไรของคุณเนี่ย โอ๊ย
อืม ใส่เสื้อตัวนี้ซะ
ใส่ ใส่ทำไมอะครับ
ฉันจะจ่ายให้นายห้าหมื่นบาท ถ้านายไปทานข้าวเย็นกับฉันวันนี้ โอเคไหม
ได้ครับ
พ่อคะ ผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่ทำหนูท้องอ่ะ
ฮะ คุณว่าอะไรนะ สวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จัก
เช่นกันครับ
งั้นเดี๋ยวหนูไปเอาอะไรมาให้ดื่มนะคะ
นี่มันยาอะไรกันครับ
ยาขับเลือด แก้วไปใส่ในแก้วของน้ำว้าซะ
ไม่ครับ ผมทำไม่ได้หรอกนะครับ
แก้วอย่างนี้ใช่ไหม ได้
โอ๊ย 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 นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
พ่อคะนี่พ่อทำอะไรอ่ะ
ขอเธอแต่งงานซะ
ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะครับ
แกคิดว่าแกทำลูกสาวฉันท้องแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเลยฮะ
พ่อปล่อยเขาเถอะค่ะ
หยุดลูกไม่ต้องยุ่ง แกต้องขอลูกสาวฉันแต่งงานซะ ไม่อย่างนั้นก็ใช้ยานั้นซะ แต่อย่านึกว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ แกยังไม่เลือก
ฟุกออกไปก่อนฉันขออยู่ด้วยกันตามลำพังแป๊บหนึ่ง
นี่คุณ คุณกำลังทำอะไรของคุณเนี่ย คุณกำลังพาผมซวยไปด้วยนะ
ฉันขอโทษ
ขอโทษแล้วมันได้อะไรอ่ะ คุณไปบอกพ่อคุณเดี๋ยวนี้นะว่าพ่อของเด็กเป็นใครอ่ะ
เบาๆสิคุณฉันบอกไม่ได้
ทำไม หรือว่าลูกไม่มีพ่อ
เอางี้ เดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้คุณเพิ่ม
เพิ่มเงินงั้นเหรอ คุณคิดว่าคุณจะเอาเงินไม่กี่หมื่นของคุณมาทำลายชีวิตผมงั้นเหรอ
ฉันแค่คิดว่ามันจะช่วยฉันได้อะ
ช่วยคุณ ช่วยคุณจากอะไรอ่ะ คุณไปมั่วที่ไหนมาถึงไม่รู้ว่าพ่อของเด็กเป็นใครอ่ะ
ฉันรู้ว่าเขาคือใครแต่ฉันแค่บอกไม่ได้จริงๆ
คุณ ผมว่า นั่งลงก่อนดีกว่าครับ
คุณไม่ต้องกลัวนะครับ เออแล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยถ้าพูดจาแรงไปอะ
คุณรู้ไหมคะ ว่าฉันไม่เคยไปงานปาร์ตี้เลย
ไม่เคยอะไรนะ
ผับฉันก็ไม่เคยไปอ่ะขนาดงานเลี้ยงที่งานโรงเรียนอ่ะฉันก็ยังไม่เคยได้ไปเลย จนกระทั่งได้มาเจอเขาอะ
พ่อของเด็กอะเหรอ
ฉันคิดว่าเขาจะช่วยให้ฉันเป็นอิสระได้แต่กลับกลายเป็นว่าเขาเอากุญแจมาคล้องฉันเอาไว้
เดี๋ยวนะ นี่ คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
ส่วนเขาอ่ะก็สวมกุญแจไว้เขาบอกว่าถ้ากุญแจเข้าสู่ร่างกายฉัน ฉันก็จะเป็นของเขาตลอดไป
ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าคุณ
มีทุกอย่างนั้นสินะ ใช่ ฉันมีทุกอย่าง ยกเว้นอิสระ
ผมคิดว่า ผมคิดว่าผมน่าจะช่วยคุณได้ เราไปกันเถอะ พี่ครับ พอดีว่าเราสั่งพิซซ่าไว้นะครับ ขอเดินไปเอาหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอ้พี่ กว่างานเลี้ยงจะเริ่มเนี่ยก็อีกตั้งหลายชั่วโมงอ่ะตอนนี้พวกเราก็เริ่มรู้สึกหิวแล้วด้วย
ไม่ได้ บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิวะ
อ่าโอเคก็ได้ งั้นพี่ก็ ช่วยไปรับให้หน่อยก็แล้วกันนะ
เอ้ยเดี๋ยวสิคุณ นี่จะให้ผมยกคนเดียวหมดนี่เลยเหรอ เงินพิเศษผมก็ไม่ได้เนี่ย เออ ถือดีๆนะคุณ เดี๋ยวหล่นหมด ยืนจ้องอยู่ได้ เข้าไปได้แล้ว
ขอบใจมากนะเว้ย ถึงแล้วครับ
คุณพาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะ
วันนี้ที่ร้านน่าจะมีปาร์ตี้ครับ ผมก็เลยอยากจะชวนคุณมาร่วมงาน
ก็ จัดไปเลยค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณนะคะที่พาฉันออกมาข้างนอกอ่ะฉันรู้สึกสนุกมากเลย
ยินดีครับ
คุณชื่ออะไรอะคะ
อ๋อ ผมเชื่อครับ
อ๋อ
เอ่อ ผมว่า คุณควรจะบอกความจริงกับพ่อนะครับ
ฉันบอกไม่ได้หรอกค่ะถ้าฉันบอกเนี่ยฉันคงไม่ได้หนีออกมาจากกรงทองของเขาหรอก
นี่คุณครับ ถึงคุณจะอยู่ในกรงทองอ่ะ ต่อไปนี้คุณไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้วนะครับ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าผมจะอยู่กับคุณไงครับ ผมว่าคุณเล่าความจริงทุกอย่างให้พ่อฟังเถอะนะ ไปเถอะ
คุณ ทำแบบนี้ทำไมอะคะ
นี่คุณครับ ผมเป็นแค่เด็กส่งพิซซ่านะครับ ผมมีอะไรที่ต้องเสียอีกอะ
งานเลี้ยงก็เริ่มแล้ว ถ้าสองคนนั้นไม่กลับมา แกรู้ใช่ไหมว่า จะต้องทำยังไงกับไอ้เด็กส่งพิซซ่านั่น
ครับเตี่ย
พวกเรามาแล้วค่ะ
ว้า นี่ลูกไปไหนมาเนี่ย
เออ
เออช่างมันเถอะมาก็ดีละเดี๋ยวพ่อจะแนะนำใครรู้จักมามามา ไป น้ำว้า เนี่ยคุณเปอร์ เป็นภรรยาผู้ช่วยของพ่อนะ อันนี้ก็คุณเบ แล้วนี่ก็แขกของเรา กำลังจะกลับพอดีอ่ะ ทำไมแกยังไม่กลับอีก
คือว่า
กลับไปซะในเมื่อแกตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องยาไง
เดี๋ยวนะครับอย่ากินครับ
เฮ้ยอะไรของแกวะ
คุณเป็นคนใส่ยาลงไปในแก้วนี้ให้ลูกคุณเองใช่ไหมครับ คุณทำไปได้ยังไงอ่ะ
อะไรของแกก็แกนั่นแหละที่เป็นคนใส่ยาไป
ผมไม่ได้ทำนะครับ แล้วใครทำเหรอครับ คุณเป็นคนใส่ยาลงไปในแก้วใช่ไหมครับ
เอ้ย เออหัวหน้าครับคือผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณน้ำว้าครับ เอ้ยลากตัวมันไปดิ คุณน้ำว้าครับคือผมมีเรื่องจะคุยกับคุณนะครับ
อ๋อ แกนี่เองอ่ะ
คุณน้ำว้าครับคือผมแค่
รอเดี๋ยวนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  นี่อะไรของแกวะอยากเจอดีเหรอฮะ
แกนั่นแหละ เดี๋ยวแกจะได้รู้ แกเป็นคนข่มขืนคุณน้ำว้า แกขู่เธอไม่ให้เธอบอกใครว่าเธอท้อง
เงียบปากไปเดี๋ยวนี้นะ
เพราะแกคือพ่อที่แท้จริงของลูกในท้องน้ำว้าไงล่ะ
เออที่รักที่รักฟังผมอธิบายก่อนที่รัก
ยังมีอีกนะ เสียตีมีเรื่องจะบอกแกด้วย
เออ มีอะไรหรือเปล่าครับคุณตี
เฮ้ย
เอ้ยคุณตีครับ
เร็ว
อย่ามาแตะตัวฉันไป
แล้วแบบเนี้ยผู้ชายที่ไหนเขาจะยอมรับตัวลูกได้อีกล่ะ
ผมไงครับ อีกแปดเดือนน่ะ น้ำว้าจะคลอดลูก แต่ผมคิดว่า ผมจะไม่รอหรอกนะครับ เราจะไปอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวก่อนน้ำวะ พ่อก็แค่อยากจะให้ลูก ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะ
พ่อคะ พ่อแค่มอบอิสระให้กับหนู เหมือนที่อาร์ตให้ แค่นี้หนูก็ดีใจแล้วค่ะ ความรัก ไม่ใช่สิ่งที่เรารู้ล่วงหน้าได้ และมันก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราไปได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ฉันชื่อน้ำว้า และนี่คือเรื่องราวความรักของฉัน